สวัสดีค่ะแม่พรเลขเด็ดนะคะ เลขคำนวณที่ได้จากการคำนวณนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสี่ นะคะ งวดที่เข้ามาสอง สองงวดติดกันแล้ว เลขที่เข้าสูตรนี้นะคะ ที่เข้า เจ็ดเก้า แล้วก็ สี่ห้า งวดนี้ได้ หนึ่งเจ็ด มานะคะ ถ้าจะซื้อเลขตัวเดียวคือ หนึ่งเจ็ด นะคะ หนึ่งเจ็ด ตรงๆนะคะ เสร็จปุ๊บสูตรที่สามนะคะ สูตรที่สามก็จะได้ เก้าเจ็ด มีเลขมีเก้ามีเจ็ดแล้วก็มีสี่ สองตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าจับคู่กันก็คือ เก้าเจ็ด เก้าสี่ สี่เจ็ด แล้วก็ สี่สี่ นะคะ สี่ตัวนี้ ถ้ามาสลับตำแหน่งกันสลับตำแหน่งก็จะมีความแม่นมากขึ้นค่ะ มี สี่สี่ นะคะ ถ้าเรียงลำดับเลยนะคะ สี่สี่ สี่เก้า เจ็ดสี่ แล้วก็ เจ็ดเก้า งวดนี้มีเลขสี่ สองตัว ถ้าจะจับคู่สามตัวนะคะ จะได้เลขที่เหมือนกันสองกลุ่ม ก็คือ สี่เก้าเจ็ด กับ สี่เจ็ดเก้า ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ เลขเดียวกันหมุนๆไปอะไรอย่างนี้ ก็เลขนี้ค่อนข้างสวย รู้สึกชอบว่าค่อนข้างอาจจะมาก็ได้ แล้วก็อีกสองตัวนะคะ มี เก้าสี่สี่ และ เจ็ดสี่สี่ เจ็ดสี่เก้า นี่ก็คือ จะกระจายได้เป็น สี่เก้า เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สามตัวนี้เลยเหมือนกันนะคะ งวดนี้จะมีเจ็ดมานะคะ เพราะว่าปีนี้เลขเจ็ดมาหลายงวดแล้วติดกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองตามดูแล้วกันเนาะ แคปหน้าจอไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็กดหัวใจเป็นรายการโปรดนะคะ เพราะว่าถ้าตอนที่คุณหาเลขอยู่ ยืนอยู่หน้าแผงลอตเตอรี่เนี่ย มันจะทำอะไรไม่ถูกจริง เออ แคปหน้าจอไว้นะคะ แล้วก็กดหัวใจเป็นรายการโปรดไว้นะคะ เวลาคุณจะหาเลขที่คุณจะซื้อเนี่ย มันจะต้องรวดเร็วค่ะ หาง่ายๆนะคะ โอเค ยังไงก็อยากให้ช่วยตาม YouTube ช่อง YouTube กันด้วยนะคะ กดติดตามกันด้วย กดติดตามกันหน่อยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปทุกคลิปที่แม่ลงไว้นะคะ โอเค เจอกันงวดหน้านะคะ งวดนี้ขอให้เฮงๆนะคะ ขอให้เลขเข้านะคะ สาธุทุกคนนะคะ รวยๆนะคะ แม่ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ